กินไม่ได้นะคะคนสวยอ่านั่งตรงนี้ดีขึ้น ลมจะได้ไม่พัด เอ้เฮ้เฮ้เฮ้ไหนสกปรกไหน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 เดสมุสิก เดสมุสิกกินไม่ได้กินไม่ได้ เละกินไม่ได้ กินไม่ได้ กินแล้วเดี๋ยวขี้แข็งเลยนะ เออเอด้าตักหน่อยค่ะ โอเค ตักหน่อยลูก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหมาม่าเอาถังมาใส่ให้ให้ให้ตักใส่ถัง ตักใส่ถังนะ เอาสีอะไร เอาถังสีอะไรดี สีอะไรดี อ่ะคนละอัน คนละอัน อ่ะตักใส่ อ่ะพาวินเอาใส่สีแดง อ่ะน้องเอาใส่สีเหลือง น้องตักอย่างนี้ลูก ตักใส่อย่างนี้ อ่ะตักใส่อย่างนี้ อ่ะ อ่ะอ่ะตักใส่ ใส่ ได้เปล่าทำได้เปล่า ทำได้เปล่า โอ้ยภาวินอย่าสะบัดทรายลูก อย่าสะบัดทรายเข้าหน้าน้อง กระเถิบไป เข้าหน้าน้องแล้วเบาๆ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 ใจเย็นๆหม่าม้าบอกใจเย็นๆค่ะ
ไม่ใจเย็นเย็น
ทำไมมีลม มีลมทำให้รู้สึกเย็น
นึกดีไหมเด้อ
เปิดเพลงป่ะเนี่ยลืมเลย เอาเพลงป่ะ
อำเภอ
เอาเพลงอะไรดี เดี๋ยวพาวินเต้นเต้นให้ดูได้ป่ะ เต้นให้ดูได้ป่ะ เอาทเวตเตอร์เสได้ป่ะ เอาเพลงทเวตเตอร์เสได้ไหม ไหนดูก่อน เอาเพลงทเวตเตอร์เสได้ไหม
อำบุญเด็กอำบุญเด็กชื่อบีน
มีบุญได้ชื่อบินเพลงอะไร
En liten kossa, en liten.
ไหนเต้นให้หน่อย อ่ะ เต้นให้ดูหน่อย
Alla barn ska tvätta sina händer varje dag. Alla barn ska tvätta sina händer varje dag.
เร็ว เต้นหน่อย
Nu är de så rena, men var någonstans finns handduken?
เต้นให้ดูหน่อย
Då är det bäst att skaka, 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 skaka. Då är det bäst att skaka tills vattnet skakats bort. Och nu till håret.
โอ้ยบุญเด้ไม่มีลัสบีนอ่ะ
Alla barn ska
ทำไมบุญเด้นั่งที่บีเล่นอ่ะ วันนี้บุญเล่เปลี่ยนรถเหรอลูก
tvätta håret så att det blir rent. Nu är håret rent, men var någonstans finns handduken? Jag vet. Då är det bäst att skaka, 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 skaka. Då är det bäst att skaka tills vattnet skakats bort. Och nu fötterna. Alla barn ska tvätta fötterna de små. Ja, fötterna ska tvättas, ja så kan det gå.
มาเตรียมลุม ปั้นแล้วนะ เตรียมนะ เดี๋ยวรุมปั้นแล้วนะ
Nu är de så rena, men var någonstans finns handduken?
อือหื อ กางเกง อ้าว
Jag vet.
เต้นหน่อยเร็ว
Då är det bäst att skaka,
โอ้โห
skaka, skaka,
บอกน้องดีๆดิลูกว่าพี่ภาวินขอ อย่าดึงจากมือน้อง
Alla barn ska tvätta sig så rumpan den blir ren. Alla barn ska tvätta sig så rumpan den
ไม่เต้นเหรอ ไม่เต้นหมามาปิดเพลงนะ
Nu är rumpan ren.
เอาเพลงอะไร เอาไอ้นี่เปล่า
Någonstans finns handduken.
เอาที่ร้านเด็ดเปล่า
Då är det bäst att skaka.
สกาซาซาซาสกาไม่เต้นเหรอลูก วันนี้ไม่เต้นเหรอ โอเคไปละ ไม่มีใครเต้นเลย bye bye สวัสดีค่ะก่อน เอด้า เอด้า high five high five เอด้า high five ก่อน high five
มันได้เปลี่ยนรถ
พี่ภาวิน high five ก่อน high five ก่อน high five มามา high five มามาเร็ว หนึ่งสองสามอ่ะงั้น high five กับน้อง อ่ะน้องเอด้า high five บราเฮโด